เอาขนมเปล่าอ่าถ้าเอาขนมมามาหาแม่ก่อน อ่างั้นก็ไม่ต้องกิน เอาไหมแม่ไปเอาขนมดีกว่า เอาไหมให้มันขอแม่ก่อนขอก่อนขอก่อนโอ้อยากกินขนมแล้วลูกมามามาเดี๋ยวมามา แม่ให้ โอ้ยนี่อันเก่าอ่า ของใครมาสิ อ่าไม่มาไม่ให้นะ มาสิเร็วเอาเป้า อ่ะลูกมา มา <laughs> เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าอาม
ฮัลโหลครับ ครับ
โอ้กินทุกวัน
ครับผม ครับผม
อ่ะลูกอันนี้ด้วย
ครับผม
กินขนมเยอะไม่ค่อยกินข้าว
ต้องเช็คต้องยังไม่รู้ครับต้องเช็คพรุ่งนี้
กินแต่ขนมแม่ก็โอ้โจรเลยแม่ก็เหลือเงินน้อยไง
อ๋อครับ
ขนมตั้งสองอย่างเลย ไก่เส้นแล้วก็นี่อีกเบคอนอย่างอื่นนางไม่กิน เลือกกินมาก